สวัสดีครับ ผมนายภูชิสสะ สร้อยญาณะ วันนี้ผมจะมาเสนอกรดซิตริกให้แก่ทุกคนได้ฟังนะครับ กรดซิตริกนั้นคืออะไรใช่ไหมครับ กรดซิตริกเป็นกรดอ่อนที่ใช้ประโยชน์ในการถนอมอาหาร โดยมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มรสชาติให้กับอาหารให้มีรสเปรี้ยว มีกลิ่นชวนรับประทานได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่ามีความปลอดภัยในการบริโภค สามารถเติมลงในอาหารโดยไม่เกิดอันตราย และสามารถย่อยสลายได้ง่ายและไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม กรดซิตริกยังพบได้ตามธรรมชาติโดยทั่วไปในผักและผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว โดยเฉพาะพืชตระกูลมะนาว สับปะรด และส้ม ซึ่งมีสัดส่วนกรดซิตริกเป็นองค์ประกอบสูง ในระยะแรกๆในการผลิตกรดซิตริกทำโดยการคั้นมะนาวโดยตรงเพื่อให้ได้น้ำมะนาว ซึ่งจะมีส่วนประกอบที่มีกรดซิตริกประมาณร้อยละ เจ็ดถึงเก้า แต่ในปัจจุบันมีโรงงานผลิตกรดซิตริกจำนวนน้อยกว่าร้อยโรงงานทั่วโลก ซึ่งจะนิยมผลิตโดยวิธีการสังเคราะห์กรดซิตริกจากน้ำตาลกลูโคสผ่านวิธีไกลโคไลซิสให้เป็นสารออกซาโลอะซิติก และสะสมเป็นกรดซิตริกโดยจุลินทรีย์นะครับ ประโยชน์ของกรดซิตริกที่จะพูดนะครับ จะเป็นด้านอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยจะมีด้านอุตสาหกรรมอาหารและยา กรดซิตริกมีรสเปรี้ยวรสฝาดที่เหมาะสม และมีคุณสมบัติในการควบคุมความเป็นกรดด่าง จึงนิยมนำมาใช้ในการปรับปรุงกลิ่นและรสในอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยว เช่น น้ำมะนาวเทียม ลูกอมรสมะนาว แทนการใช้น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนโดยตรง กรดซิตริกสามารถใช้เป็นสารถนอมอาหาร สารกันเสีย หรือสารแอนตี้ออกซิเดน เนื่องจากมีฤทธิ์ยับยั้งการเกิดออกซิเดชัน ทำให้อาหารและเครื่องดื่มมีคุณภาพไว้ได้ ต่อมาจะพูดในด้านของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะครับ กรดซิตริกเป็นหนึ่งในสารเสริมความงามที่ใช้ผสมในเครื่องบำรุงผิว ครีมรักษาแผลเป็น ให้อยู่ในรูปของครีมหรือโทนเนอร์หรือแบบหน้ากาก โดยกรดซิตริกจะช่วยรักษาปัญหาสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ช่วยลดปัญหาอุดตันของรูขุมขน ช่วยกำจัดสีผิวเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ และยังช่วยรักษาปัญหารูขุมขนอุดตัน โดยกรดซิตริกจะทำหน้าที่คล้ายสารซักฟอกตามธรรมชาติ เพื่อช่วยบำรุงสภาพผิว มีฤทธิ์ทำความสะอาดผิวได้อย่างลึกล้ำ ทำให้ผิวสะอาดอ่อนนุ่ม นอกจากนี้ยังช่วยลดริ้วรอยแผลเป็นอีกด้วยนะครับ ในด้านของอุตสาหกรรมการเกษตรจะนิยมนำกรดซิตริกมาประยุกต์ใช้เป็นส่วนผสมในปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมนพืชเพื่อละลายไขมันที่เคลือบผิวใบ ทำให้สามารถดูดซึมสารต่างๆผ่านใบได้มากขึ้น หรือการใช้เป็นส่วนผสมในน้ำหมักชีวภาพสำหรับฉีดพ่น และเพื่อยับยั้งการเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อราในผัก นอกจากนี้กรดซิตริกยังสามารถใช้เป็นส่วนผสมในอาหารสัตว์ เพื่อเพิ่มความเป็นกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งจะช่วยให้สามารถย่อยสลายและดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และยังช่วยยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อโรคในระบบทางเดินอาหารของสัตว์ด้วยนะครับ ต่อมาจะพูดในด้านของอุตสาหกรรมซักฟอกและความสะอาด สารซักฟอกและสารความสะอาดทั่วไป ทั้งผงซักฟอกน้ำยาล้างเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆล้วนมีกรดซิตริกเป็นองค์ประกอบ เช่น การผลิตผงซักฟอกจะใช้โซเดียมซิเตรตเป็นสารตั้งต้นแทนฟอสเฟต เนื่องจากโซเดียมซิเตรตสามารถย่อยสลายได้ง่าย ไม่เป็นพิษต่อสัตว์น้ำ ไม่ก่อให้เกิดการเติบโตของพืชน้ำ นอกจากนี้กรดซิตริกยังมีคุณสมบัติในการจัดคราบ ล้างตะกอนและสนิมในหม้อต้มน้ำและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงโครงสร้างของพันธะนะของกรดซิตริกนะครับ นี่เป็นรูปโครงสร้างของพันธะของกรดซิตริกนะครับ จะมีสูตรโมเลกุลเป็น ซี หก เอช แปด โอ เจ็ด เอช สอง โอ นี่เป็นรูปโครงสร้างของพันธะของกรดซิตริกนะครับ จะเป็นรูปโครงสร้างในสามมิติครับ โดยคาร์บอนจะเป็นสีดำ ออกซิเจนสีแดง ไฮโดรเจนสีขาว ตามรูปนะครับ และยังมีคุณสมบัติเป็นกรดอินทรีย์นะครับ ตามลูกศรจะเป็นสูตรทั่วไปของกรดอินทรีย์นะครับ ชี้พันธะของคาร์บอนในกรดซิตริกนะครับ ตามสูตรโมเลกุลของกรดซิตริกเลยนะครับ นี่คือโครงสร้างพันธะของกรดซิตริกนะครับ โดยจะแบ่งชนิดของพันธะของคาร์บอนในกรดซิตริกเป็นดังนี้นะครับ โดยจะมี สาม กรดอินทรีย์ หนึ่ง แอลกอฮอล์ที่ต่อกันอยู่นะครับ นี่คือแหล่งที่มาที่ที่เราหาได้มาครับ ขอจบการนำเสนอที่นี้ครับ